สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง GAPSTRACT กับ Dev Diary ตัวที่ 5 ของเกม Victoria ภาค 3 นะครับ ในสัปดาห์นี้เนี่ย Dev Diary ของเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับ Production Method นะครับ และตั้งใจฟังให้ดีๆเลย เพราะว่านี่จะเป็น Dev Diary ที่ซับซ้อนที่สุดเท่าที่เคยเผยแพร่ออกมากันทีเดียวนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะ จาก Dev Diary ตัวก่อนหน้านี้ที่พวกเราได้พูดเกี่ยวกับสินค้าและสิ่งปลูกสร้างนะครับ เราก็ได้เห็นว่าในโรงงานแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีการผลิตสินค้าชนิดต่างๆ และในสินค้าชนิดนั้นๆน่ะ เช่นกระจกหรือเฟอร์นิเจอร์ ก็จะมีลายการผลิตหรือวิธีการผลิตแตกต่างกัน ซึ่งไอ้วิธีการผลิตเนี่ยเขาก็เรียกว่า production method นั่นเองนะครับผม ทางผู้พัฒนาก็ได้เกริ่นมานะครับว่าในเกมบริหารบ้านเมืองทั่วๆไปเนี่ย เวลาเราอัปเกรดสิ่งก่อสร้างเนี่ย มันจะทำให้สิ่งก่อสร้างนั้นๆน่ะผลิตสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือจะทำให้สิ่งก่อสร้างนั้นน่ะทำอะไรใหม่ๆได้นะครับ ก็คือการลงทุนไป 1 ครั้งเพื่อให้สิ่งปลูกสร้างนั้นดีกว่าอันก่อนหน้า แต่สำหรับเกม Victoria 3 เนี่ย ทุกๆการกระทำของเราอ่ะจะทำให้เกิดปฏิกิริยาตอบโต้ขึ้นมาเสมอ เทคโนโลยีที่ดีขึ้น ไม่ได้หมายความว่าสิ่งปลูกสร้างจะมีประสิทธิภาพดีขึ้นโดยไม่มีผลข้างเคียงนะครับผมตัวอย่างเช่น การพัฒนาประสิทธิภาพในการผลิตสินค้าบางอย่าง จะทำให้เราต้องใช้วัตถุดิบบางอย่างมากขึ้น และถ้าเรามีปัญหามีวัตถุดิบนั้นไม่เพียงพอ ก็จะมีผลกระทบต่อการผลิตสินค้านั้นได้นะครับ หรือการที่เราผลิตสินค้าใหม่เนี่ย มันจะมีผลทำให้เราไม่สามารถผลิตสินค้าอันเก่าได้ การอัปเกรดสิ่งปลูกสร้างใน victoria ภาค 3 เนี่ย จึงมีสายการอัปเกรดที่ซับซ้อนมาก ไม่ใช่แค่อัปเกรดเป็นเส้นตรง 1 2 3 4 5 แล้วจบเกม Paradox ทั้งที จะให้เล่นง่ายๆ ไม่มีครับ ไม่มีครับ ซึ่งในทุกๆ สิ่งปลูกสร้างนะครับ ก็จะมี production method แต่ละประเภท ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งปลูกสร้างนั้นเป็นสิ่งปลูกสร้างอะไร โดยทั่วไปอ่ะจะมีประมาณ 2-5 ประเภทด้วยกันนะครับ โดยในแต่ละประเภทเนี่ยเราก็จะเลือก production method ได้แค่แบบเดียว ฟังแล้วอาจจะดูงงๆนะ เดี๋ยวผมมาอธิบายให้กระจ่างมากยิ่งขึ้นแล้วกันนะครับผม ทาง Dev Diary เนี่ยก็จะแตก Production Method ออกเป็น 4 ประเภทด้วยกันนะครับ แบบแรกเรียกว่า Base หรือว่าเป็นการผลิตขั้นพื้นฐานนั่นเอง Production Method ประเภทนี้เป็นการกำหนดว่าสิ่งก่อสร้างนั้นน่ะจะสร้างอะไร สร้างได้เร็วแค่ไหน ซึ่งขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีของประเทศนั้นที่เรามีโดยตรงเลย ประเภทที่ 2 เรียกว่า refining หรือผมขอเรียกว่าการปรับแต่งสินค้าละกัน ซึ่งไอตัว production method เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้สินค้าของเราอ่ะมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น หรือว่าพิเศษกว่าสินค้าปกติทั่วไป โดยแลกกับการผลิตที่ช้าลงนะ ถ้านึกไม่ออกเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ ซึ่งจะเห็นในอนาคตนะครับ เช่นเสื้อผ้า เสื้อผ้าธรรมดาเนี่ยเวลาเราใช้เครื่องทอแบบเครื่องจักรก็จะเป็นเสื้อผ้าแบบทั่วๆไปใช่ไหมเวลาคนทั่วไปเขาใส่ แต่เวลาเราใส่ refining แบบที่เป็นใช้มือใช้คนเย็บปักถักร้อยเนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้างเสื้อผ้าที่สวยงามมากขึ้น เป็นเสื้อผ้าในงานเลี้ยงพิเศษ หรือเป็นเสื้อผ้าที่ใส่เฉพาะคนชนชั้นสูง ซึ่งเสื้อผ้าพวกนี้ ไม่สามารถที่จะเอาเครื่องจักรมาผลิตในระดับมหาศาลได้นะจำเป็นจะต้องใช้คนที่มีฝีมือเข้ามาทำเพราะฉะนั้นอ่ะมันเป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้า โดยแลกกับการที่เราผลิตสินค้าประเภทนี้ช้าลง ส่วนประเภทที่ 3 ก็คือ automation หรือว่าการเอาระบบอัตโนมัติเข้ามาช่วยผลิตสินค้านั้นๆ เป็นการทำให้ขั้นตอนการผลิตของเรานั้นเร็วขึ้น ใช้วัตถุดิบมากขึ้น และลดจำนวนแรงงานที่เราต้องใช้น้อยลงนั่นเอง ก็คือเป็นการใส่ระบบอัตโนมัติเข้าไปนะครับ ก็เป็นที่รู้กันว่าในยุคอุตสาหกรรมเนี่ยก็มีการใช้เครื่องจักรไอน้ำหรือเครื่องจักรน้ำมัน เพื่อทำให้รายการผลิตเร็วขึ้นนะ เช่น อาจจะเป็นในแง่การขนส่งสินค้าเป็นต้นนะครับ ลากของหนักๆจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งก็แทนที่จะใช้แรงงานก็ไปใช้เครื่องจักรแทน Production Method อันที่ 4 อันสุดท้ายเนี่ยเรียกว่า ownership หรือว่าเจ้าของการผลิตนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นตัวกำหนดว่าใครเนี่ยจะเป็นหุ้นส่วนของสิ่งปลูกสร้างนั้นๆนะ ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีแยกประเภทอีกว่า เอ้ย จะเป็นเอกชนควบคุม หรือจะเป็นของรัฐบาลเป็นต้นนะครับ ถึงตอนนี้ก็อาจจะยังไม่เข้าใจ มาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับกับอุตสาหกรรมอาหาร จากรูปนี้นะครับก็จะเป็นรูปอุตสาหกรรมอาหาร ในจังหวัดชองเปง ผมอ่านถูกไหมไม่รู้ <laughs> ซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งในฝรั่งเศสนะครับผมมีเงินทุนทั้งหมด 260,000 ปอนด์แล้วก็มีการจ้างงานทั้งหมด 40,000 อัตราด้วยกัน เรามีถึงค่าจ้างต่อปี แล้วมีถึงภาษีที่รัฐเก็บได้นะครับ แต่ที่ผมจะโฟกัสใน Dev Diary ตัวนี้ก็คงจะต้องเป็น Production Method นี้นั่นเองนะ จะเห็นว่ามีทั้งหมด 5 ปุ่มด้วยกัน เรามีสีน้ำตาล 2 ช่อง สีม่วง สีเขียว และสีฟ้า ซึ่งก็สีสีเนอะตามประเภทของ Production Method ที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้เลยนะครับ 2 ช่องแรกก็คือ Base Production Method นั่นเอง ก็จะเห็นว่าในอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยเรามีผลิตขนมปัง แล้วก็มีผลิตอาหารกระป๋องใช่ไหมครับ ในส่วนของขนมปังเนี่ยก็จะมีวัตถุดิบพื้นฐานเป็นข้าวสาลี ในขณะที่อาหารกระป๋องก็จะมีวัตถุดิบเป็นปลาเป็นต้นนะ ก็อันนี้ก็จะเป็น base นะ เป็นตัวกำหนดว่าโรงงานอุตสาหกรรมชนิดเนี้ยผลิตสินค้าอะไรเป็นพื้นฐานนะครับ ส่วนปุ่มที่ 3 แท็บที่ 3 อันนี้นะครับ สีม่วงอันนี้ก็คือ refining production method นั่นเอง ในเนี้ยทางผู้พัฒนาบอกว่ามันคือเครื่องต้มกลั่นซึ่งผมก็ไม่รู้มันเรียกถูกป่ะนะ เวลาเราทำเหล้าครับ ก็คือเราจะใช้ข้าวสาลีกับน้ำตาลมาหมักเพื่อทำเป็นเหล้าใช่ไหมครับ นั่นเองก็คือเราจะสามารถผลิตสินค้าที่มีมูลค่าสูงขึ้น แลกกับเวลาที่จะใช้นานขึ้นใช่ไหมแทนที่จะผลิตขนมปังธรรมดา เราเอาข้าวสาลีนั้นนะมาเข้าเครื่องตัวกลั่นเนี่ยเพื่อจะสร้างมูลค่าให้กับสินค้าที่โรงงานเราผลิตนะครับผม อันที่ 3 หรืออันที่ 4 ช่องที่ 4 นั่นแหละ สีเขียวเนี่ยครับก็คือ automation production method นั่นเอง จะเห็นว่าในกรณีเนี้ยอุตสาหกรรมอาหารของเมืองแชมเปญเนี่ยยังไม่มีการใส่ระบบอัตโนมัติอะไรเข้าไปนะ แต่อนาคตถ้าเรามีเทคโนโลยีเราก็สามารถเอามาใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับ อันสุดท้าย ownership production method รูปตาชั่งเนี่ยมันแปลว่าสมาคมพ่อค้าเป็นเจ้าของอุตสาหกรรมอาหารของจังหวัดแชมเปญนี่อยู่นะ ซึ่งอนาคตอ่ะถ้าอุตสาหกรรมอาหารอ่ะผลิตเงินได้มากยิ่งขึ้น มีคนจับจ่ายซื้อของสินค้าจากอุตสาหกรรมในจังหวัดนี้มากยิ่งขึ้นเนี่ย อนาคตอ่ะแทนที่จะเป็นแค่สมาคมพ่อค้า อาจจะมีนายทุนนักลงทุนอื่นๆ หรือว่าชนชั้นสูงบางกลุ่มเนี่ยเข้ามาต้องการที่จะลงทุนแล้วก็ซื้อกิจการอุตสาหกรรมอาหารนี้ไป ทีนี้ผู้ชมทุกท่านก็น่าจะพอเห็นภาพได้แล้วนะครับว่า Production Method เนี่ยมีผลกับการผลิตสินค้าในเกม Victoria 3 ยังไง เรามาดูตัวอย่างอันที่2เลยดีกว่า ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากแต่เสียดายเขาไม่มีรูปมาให้นะ ก็คือเป็นตัวอย่างของอุตสาหกรรมการขุดเหมืองเหล็กนั่นเองนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยคนที่ทำงานในเหมืองเหล็กอาจจะใช้แค่พลั่วในการขุดเหล็กใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น base production ของเรานะ ก็คือการใช้พลั่วขุดเหล็กออกมาแล้วเอาเหล็กไปขายในตลาด ก็ไม่มีอะไรพิเศษใช่ไหม แต่พอเทคโนโลยีเราก้าวหน้ามากขึ้นแทนที่เราจะใช้พลั่ว เราอาจจะมีเครื่องขุดเจาะเครื่องปั๊มเพื่อจะทำให้เราสามารถที่จะผลิตเหล็กได้อย่างเร็วขึ้นใช่ไหมครับ มีการใช้ถ่านหินหรือน้ำมันเข้ามาช่วย แทนที่เราจะใช้แค่แรงงาน เราก็จำเป็นจะต้องมีการนำเข้าถ่านหินและน้ำมันมาด้วยนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ base production ก็ยังเหมือนเดิม ก็คือการผลิตเหล็ก ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ ก็แค่เอาเทคโนโลยีขึ้นมาเพื่อทำให้เราผลิตเหล็กได้มากขึ้น ผลกระทบทางสังคมก็คือพอเราใช้เครื่องจักรแทนที่จะเป็นแรงงานราคาถูกทั่วไปใช่ไหมเราก็จำเป็นจะต้องจ้างวิศวกรหรือว่าช่างเครื่องเพื่อที่จะมาดูแลเครื่องจักรเหล่านี้ ก็จะทำให้อุตสาหกรรมของเรามีความต้องการแรงงานที่มีฝีมือมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้เราจะมี production method อีกอันหนึ่งที่ผู้พัฒนาเขายกตัวอย่างมา แทนที่จะเป็นใช้พลั่วหรือว่าเครื่องขุดใช่ไหมเราก็สามารถที่จะใช้ระเบิดไนโตรกลีเซอรีนได้ใช่ไหมครับ หลังจากที่เราวิจัยเทคโนโลยีทางเคมีเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาระเบิดพวกนี้มาใช้เพื่อที่จะขุดเหมืองเหล็กได้เช่นเดียวกัน ข้อเสียคือพอเราใช้ระเบิดไนโตรกลีเซอรีนเนี่ยแน่นอนว่ามันจะเป็นอันตรายต่อคนที่ทำงานแน่นอนนะ มันก็จะมีโอกาสทำให้แรงงานในอุตสาหกรรมเหมืองเหล็กเนี่ยพิการได้นะครับ ซึ่งเรื่องเกี่ยวกับประชากรเองผมก็เคยพูดแล้วนะว่าเราจะมีประชากรที่สามารถที่จะเข้ามาทำงานในตลาดแรงงานทั่วไปได้ หรือว่าประชากรที่พิการเป็นต้นนะ แต่ในอนาคตอ่ะเราสามารถที่จะวิจัยเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อพัฒนาระเบิดนะแทนที่จะใช้ไนโตรกลีเซอรีนเนี่ยก็มาใช้เป็นระเบิดไดนาไมต์แทน ซึ่งปลอดภัยกว่า แล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมด้วยนะครับผม ทีนี้เนี่ย production method อีกอันที่ผมจะพูดถึงในกรณีของอุตสาหกรรมเหล็กก็คือ Steam Donkey ซึ่งผมไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ แต่ผมเข้าใจว่ามันเป็นเครื่องลากประเภทหนึ่ง ที่ใช้กลไกไอน้ำในการขับเคลื่อนนะครับ ซึ่งเครื่องลากอันเนี้ยก็จะเป็น production method ประเภท automation ใช่ไหมครับ ปกติเราขุดเหล็กขึ้นมา เดิมเนี่ยถ้าไม่มีเครื่องจักรเราก็ต้องใช้แรงงานคนในการขนย้ายเหล็กพวกนี้ขึ้นไปบนรถไฟหรือไปสักที่เนี่ยเพื่อขนย้ายไปขายในตลาดใช่ไหมพอเรามีเครื่อง Steam Donkey เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้แรงงานคนเพื่อที่จะขนย้ายเหล็กพวกนี้แหละ เราก็ใช้เครื่องนี้ขนย้ายแทน ก็เป็นการลดแรงงานที่เราจะต้องใช้ โดยเราก็ต้องมีถ่านหิน เพื่อจะทำให้เครื่องจักรนี้ทำงานได้นะครับ ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการใช้ automation เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตสินค้าต่างๆ สุดท้ายก็คือ production method ประเภทเจ้าของนะครับ ซึ่งเรามีรูปข้างล่างนี้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายนะครับ อย่างที่ผมบอกตอนแรกนะ ส่วนใหญ่อุตสาหกรรมในช่วงยุคต้นเกมอ่ะก็จะเป็น Merchant Guild หรือว่าสมาคมพ่อค้านั่นเอง สมาคมพ่อค้าเนี่ยก็คือกลุ่มคนอาชีพประเภท Shopkeeper ถ้ายังจำได้นะครับ Dev Diary ตัวที่ผมพูดเกี่ยวกับอาชีพ Shopkeeper เนี่ยก็คือเอกชนนั่นแหละ แต่ว่าเป็นกลุ่มสมาคมพ่อค้าเจ้าของกิจการรายย่อยนะ ซึ่งก็มารวมตัวกันหลวมๆมาเป็นเจ้าของกิจการของเมืองเหล็กใช่ไหมครับ แต่พอ อุตสาหกรรมเหล็กสมมติในเมืองสักเมืองหนึ่งเนี่ยมันเติบโตมากยิ่งขึ้นเนี่ยคนก็จะเริ่มสนใจมากขึ้น อยากจะมาเป็นเจ้าของกิจการใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะมีเหล่านายทุนเนี่ยเริ่มเข้ามาจับจ่าย แล้วก็ซื้อกิจการนี้ take over ไปใช่ไหมซึ่งนายทุนพวกนี้อาจจะมาจากเมืองอื่นก็ได้ หรือเขาอาจจะเป็น merchant guild หรือ shopkeeper ที่มีเงินมากพอก็สามารถที่จะไต่เต้าเปลี่ยนสถานะทางสังคมนะถ้าจำได้ใช่ไหมครับ เรามีชนชั้นทางสังคม แล้วก็มีประเภทของอาชีพมากมายใช่ไหม shopkeeper พวกนี้ก็อาจจะสามารถที่จะเปลี่ยนกลายมาเป็นเหล่านายทุนได้เหมือนกัน แล้วพอยุคสมัยเปลี่ยนไปความคิดทางสังคมเริ่มเปลี่ยนไปเนี่ยเราอาจจะมีการจดทะเบียนอุตสาหกรรมเหมืองของเราให้กลายเป็นบริษัทมหาชนใช่ไหมครับทำให้ประชาชนของเราอ่ะเข้ามาถือหุ้นได้ หรือจะเปลี่ยนให้กลายเป็นรัฐวิสาหกิจใช่ไหมครับ ก็คือรัฐบาลเข้ามาดูแลกิจการด้วย แล้วเราในฐานะรัฐบาลเองก็สามารถที่จะกำหนดนโยบายของอุตสาหกรรมแต่ละประเภทได้ หรือจะเปลี่ยนมาเป็น worker cooperative ก็คือเปลี่ยนเป็นสหกรณ์นั่นเองนะครับ รายได้ที่ได้จากอุตสาหกรรมนั้นก็จะถูกแจกจ่ายให้กับเหล่าแรงงานต่างๆ เป็นต้นนะครับผมเนี่ย production method เนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องมีผลสำหรับสินค้าเท่านั้นนะ แต่รวมถึงบริการต่างๆด้วยนะครับผม ตัวอย่างเช่นในรูปนี้เลยนะครับ เป็น government administration หรือว่าอาคารของรัฐบาลนั่นเองนะ ซึ่งปกติแล้วนะไออาคารรัฐบาลเนี่ยก็จะทำการผลิตค่า bureaucracy โดยมีเหล่าข้าราชการเข้ามาทำงานใช่ไหม ซึ่งกลไกในการผลิตค่า bureaucracy เนี่ยก็มี production method ของมันนะครับถ้าใครจำไม่ได้นะครับ bureaucracy เนี่ยจำเป็นมากในการใช้บริหารจังหวัดต่างๆ หรือบริหารเมืองของเรานะ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้รางรถไฟของเราทำงานได้ หรือแม้แต่การดูแลมหาวิทยาลัยของแต่ละจังหวัด เพื่อให้มหาวิทยาลัยผลิตค่า research เพื่อวิจัยเทคโนโลยีต่างๆ เป็นต้นนะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือค่าราชการพวกนี้แหละมีผลต่อการเก็บภาษีของแต่ละเมืองนะครับนะจากรูปนะครับข้างล่างเนี่ยก็จะเห็นว่าสำนักงานข้าราชการเนี่ยมีการจ้างพนักงานหรือจ้างข้าราชการทั้งหมด 25,000 คนใช่ไหมครับมีการเก็บภาษีด้วย แต่ว่าผมไม่มั่นใจว่าภาษีตรงนี้หมายถึงอะไรนะไม่รู้ว่ามันเป็นภาษีจากประชาชนจากจังหวัดหรือภาษีที่เก็บได้หรือภาษีอะไรนะไม่มั่นใจ แต่ที่แน่ๆคือในฐานะรัฐบาลเราจะต้องเสียค่าดูแลอาคารแล้วก็จ่ายเงินให้ข้าราชการเนี่ยทั้งหมด 5,000 ปอนด์ด้วยกันใช่ไหม Production Method เองก็จะเห็นตามรูปเลยนะ มันไม่ได้อธิบายนะว่าไอ้สีม่วงตรงนี้คืออะไรนะ สีม่วงผมเดาว่าก็คือ refining แหละ แต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ base ตรงเนี้ยก็คือการผลิตค่า bureaucracy นั่นเอง ถ้ามาดูข้างล่างนะครับ ก็จะเห็นว่าเราอ่ะต้องใช้กระดาษใช่ไหม เราต้องจ่ายค่าจ้าง เพื่อที่จะผลิต bureaucracy มา 270 หน่วยต่ออาทิตย์ นอกจากนี้มันยังให้ค่า urbanization หรือการทำให้จังหวัดเรามีความเป็นเมืองมากขึ้น 100 หน่วยด้วยกันใช่ไหมครับ throughput 8%ก็คือผลิตออกมาได้มากขึ้นกว่าปกติ 8%นั่นเองคำอธิบายเนี่ยก็บอกว่ากระดาษ 10 ใบนะครับก็จะผลิตค่า bureaucracy ได้ทั้งหมด 50 หน่วยด้วยกัน ถ้าในสิ่งปลูกสร้างนั้นนะมีพนักงานข้าราชการทำงานอยู่เต็มอัตรานะแต่ถ้าเราอัปเกรดตัวสิ่งปลูกสร้างซึ่งผมไม่มั่นใจว่ามันคือไอตัวสีม่วงนี้หรือเปล่านะ มันจะทำให้ throughput ของเราเพิ่มขึ้น 2%ทุกเลเวลนะครับ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ อย่างที่บอกว่าตัวเลข2เนี่ยมันมีผลกับ throughput 8%ตรงนี้หรือเปล่า แต่น่าจะพอ get idea นะว่า production method เองก็ไม่ได้ถูก limit แค่สินค้าที่จับต้องได้ แต่รวมถึงบริการต่างๆ ด้วยนะครับผมก็ระบบมันซับซ้อนซะขนาดนี้จะให้ UI มันเข้าใจยากก็คงใช่เรื่องใช่ไหมครับ นี่แหละครับทางผู้พัฒนาเองนะผมซูมเอาแป๊บหนึ่งทางผู้พัฒนาเองเขาก็ทำการสร้างหน้าจอสรุปสิ่งปลูกสร้างหรือสรุปอุตสาหกรรมของแต่ละที่ออกมาได้อย่างผมว่าใช้ได้เลยนะครับนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ก็จะเห็นว่าในหน้านี้เราทำการเปิด list รายชื่อของสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาด้วยกันใช่ไหมครับเรามีอุตสาหกรรมอาหาร เรามีอุตสาหกรรมสิ่งทอ อุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ อุตสาหกรรมกระจก แล้วก็อุตสาหกรรมผลิตเครื่องมือนะครับในรูปนี้เขาทำการแตกตัวอุตสาหกรรมสิ่งทอออกมาใช่ไหมก็จะเห็นว่าในตัวหน้าจอเนี่ยเขาทำการแตกออกมาเป็นตามรัฐใช่ไหมครับเรามีรัฐลุยเซียนาเรามีรัฐแมสซาชูเซตส์แล้วก็เซาท์แคโรไลนาใช่ไหมก็จะเห็นว่าในอเมริกาเนี่ยเรามีอุตสาหกรรมสิ่งทอทั้งหมด 8 ลุยเซียนา 2 แมสซาชูเซตส์ 4 และเซาท์แคโรไลนา 2 ด้วยกันใช่ไหมครับ ทางผู้พัฒนาเองเขาก็บอกครับว่าถ้าเรากดไปในแต่ละสิ่งปลูกสร้างในแต่ละรัฐเนี่ยเราก็จะสามารถเห็นรายละเอียดเลยครับว่าแต่ละรัฐเนี่ยจ่ายค่าจ้างแรงงานเท่าไหร่ ผลิตเงินออกมาได้เท่าไหร่นะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือเขาบอกด้วยว่าการเปลี่ยน production method แต่ละอันเนี่ยตัวเกมก็จะบอกเลยนะว่ากำไรที่ได้จากการเปลี่ยน production method อะเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ มีแรงงานเพิ่มขึ้นต้องการแรงงานเพิ่มขึ้น หรือว่าแรงงานประเภทใหม่อะไรบ้างนะซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะครับนะเพราะว่า production method เยอะขนาดนี้ ถ้าเกมมันไม่บอกอะไรเราเลย เราก็คงกดมั่วนะครับ โอเค ถ้าผมมาไล่ดูใช่ปะเราน่าจะดูอุตสาหกรรมอาหารไปแล้วใช่ไหมเรามีขนมปังอาหารกระป๋องอ่ะอันนี้เป็นเครื่องหมายห้ามใช่ปะแสดงว่าไม่ได้ผลิตอาหารกระป๋องนะ เรามีเครื่องทำเครื่องหมักเหล้าใช่ไหม automation แล้วก็สมาคมพ่อค้า ส่วนอุตสาหกรรมสิ่งทอเนี่ย อันนี้ผมไม่มั่นใจเลยนะว่ามันแปลว่าอะไร <laughs> ไอ้ลูกศรพวกเนี้ย แต่ว่าถ้ามาดูลุยเซียนาใช่ไหมก็น่าจะพอเดาได้มั้ง อันนี้เหมือนกับคือที่ย้อมผ้าเหรอ หรือไม่รู้เหมือนกันว่ามันผลิตเสื้อผ้าแบบไหน แต่อันเนี้ยชัดเจนเลยว่าน่าจะเป็น production method refining ประเภทที่ว่าใช้คนในการเย็บผ้าใช่ไหมอย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้ถ้าใช้เครื่องจักรธรรมดาเนี่ยก็อาจจะได้เสื้อผ้าแบบ basic ทั่วๆไปใช่ปะแต่การที่เราจะได้เสื้อผ้าแบบชุดสูทที่ไปออกงานสังคมต่างๆ ที่ใส่แล้วต้องเป็นหน้าเป็นตาทางสังคมครับ เราจำเป็นจะต้องมีคนที่มีฝีมือเข้ามาในอุตสาหกรรมเพื่อจะทำการทอผ้านะงานฝีมือนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของการที่มีนายทุนมาเป็นเจ้าของใช่ไหม ส่วนเฟอร์นิเจอร์ผมคงไม่เจาะรายละเอียดนะเพราะผมดูไม่ออกเลยว่ามันคืออะไรนะครับอันนี้ แต่อันนี้ก็น่าจะพอเดาได้ว่าไม่มีการผลิตเฟอร์นิเจอร์แบบชนชั้นสูงนะเฟอร์นิเจอร์แบบที่ใช้ตามวังหรือว่าตามสถานที่ราชการที่มันหรูๆนะก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ basic ทั่วไปเช่นเก้าอี้ไม้ตัวนี้นะครับ Glasswork ใช่ไหมแล้วก็มีการผลิตแก้วใช่ป่ะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นผมเดาว่าจะเป็นเครื่องเซรามิกหรือเครื่อง porcelain ส่วนอันนี้น่าจะเป็นเครื่องเป่าแก้วนะ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ว่าที่แน่ๆคือมันเป็น production method แบบ automation นะครับเอานะครับผมจากรูปอันนี้นะ เราก็จะทำการเปลี่ยน production method ใช่ไหมครับ นี่มีคำอธิบายตรงนี้ด้วย prioritize non luxury clothing ก็คือเราไม่ทำการผลิตเสื้อผ้าฟุ่มเฟือยใช่ไหม เรามี craftsman sewing แล้วก็มี elastic ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าสมมุติถ้าผมต้องการเปลี่ยนจาก prioritize non luxury clothing เนี่ยมันเป็น craftsman sewing เนี่ยผลกระทบเกิดอะไรขึ้นบ้าง จะเห็นว่าผมก็จะผลิตเสื้อผ้าธรรมดาเนี่ยลดลง 20 หน่วย แต่ว่าจะทำให้ผมผลิตเสื้อผ้าฟุ่มเฟือยเพิ่มขึ้น 40 หน่วยใช่ไหม เราต้องใช้ผ้าไหมเพิ่มขึ้น 20 ส่วนในแง่อาชีพเนี่ยก็คือเราใช้ shopkeeper หรือว่าเจ้าของร้านเพิ่มขึ้น 400 แล้วก็ใช้แรงงาน laborer เนี่ยน้อยลง 400 คนนะครับแทนที่เราจะใช้แรงงานเนี่ยไปคุมเครื่องทอผ้าเนี่ยเราก็มาใช้ช่างฝีมือแทนในการเย็บปักถักร้อยใช่ไหมก็คือไม่ต้องใช้ก็คือเราไม่ได้ใช้เครื่องจักรแล้วแต่เรามาใช้มือใช้งานฝีมือแทนนะครับผม ทีนี้เนี่ยผมก็พูดเกี่ยวกับ production method ในแง่ผลกระทบทางเศรษฐกิจมาเยอะแล้ว ทีนี้เรามาพูดเรื่องเกี่ยวกับผลกระทบทางสังคมกันดีกว่านะครับ เวลาเราเปลี่ยน production method เนี่ยก็อย่าลืมดูนะครับว่าจังหวัดนั้นนะเรามีแรงงานที่มีความรู้ความสามารถมากพอหรือเปล่าที่จะทำตำแหน่งนั้น สมมติถ้าเราเอาเครื่องจักรมาใช้เนี่ยก็ต้องดูนะครับว่าจังหวัดนั้นนะเรามีวิศวกรที่มีความรู้ความสามารถในการคุมเครื่องจักรพวกนั้นหรือเปล่านะ ยิ่งอุตสาหกรรมไหนก็ตามเพิ่มเครื่องจักรมากขึ้นเนี่ยก็เป็นการบังคับให้ผู้คนเนี่ยจะต้องมีความรู้มากขึ้น เพื่อมาทำงานและดูแลเครื่องจักรใช่ไหมครับซึ่งอันเนี้ยก็จะก่อให้เกิดการรวมตัวกันของสหภาพแรงงาน เพื่อที่จะเรียกร้องสวัสดิการจากบริษัท ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาในทุกที่นะครับในช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรม ก็เราในฐานะรัฐบาลก็อย่าลืมดูนะครับว่าไม่ใช่ว่าจะอัปเกรดอย่างเดียวรัวๆนะก็ต้องคำนึงถึงผลกระทบที่ตามมาด้วยนะครับจากการที่เราเปลี่ยนบังคับให้ผู้คนอาจจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือว่าทำให้สังคมเกิดการเปลี่ยนแปลงนะก็ย่อมนำมาซึ่งความขัดแย้งเป็นธรรมดาอยู่แล้ว การที่ภาคอุตสาหกรรมประเภทหนึ่งเนี่ยสร้างกำไรได้มากขึ้นนะอาจจะไม่ได้ทำให้ค่าจ้างของแรงงานสูงขึ้นก็ได้นะครับนะถ้าอุตสาหกรรมประเภทนั้นน่ะมีการแข่งขันสูงอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องขาดแคลนแรงงานนะกับกันเนี่ยครับการที่อุตสาหกรรมมันได้กำไรมากขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นการเพิ่มเงินปันผลให้กับบรรดาเหล่าผู้ถือหุ้นทั้งหลายนะซึ่งก็คือเหล่านายทุนหรือเหล่าชนชั้นสูงที่อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจใช่ไหมและกลายเป็นว่ากลุ่มคนพวกนี้ มีเงินมากขึ้น ก็ต้องการสินค้าฟุ่มเฟือยมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกใช่ไหมแล้วถ้ารัฐบาลไม่สามารถจัดหาสินค้าฟุ่มเฟือยพวกนี้ได้ แน่นอนว่าพวกชนชั้นสูงพวกนี้ก็ต้องไม่พอใจรัฐบาลครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของผลกระทบจากการเปลี่ยน production method เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะปรับแต่งสังคมของเราได้ผ่านอุตสาหกรรมนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมว่าเจ๋งมากเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการให้สังคมของเราขับเคลื่อนไปทางไหนนะ หรือมีกลุ่มการเมืองกลุ่มไหนที่เราสนใจเป็นพิเศษหรือเปล่า เราก็สามารถที่จะใช้ production method เนี่ยมาช่วยทำให้รัฐบาลของเราได้ผลประโยชน์กับกลุ่มเหล่านั้นนะครับ ก็ทำให้กลุ่มเหล่านั้นชอบเรามากยิ่งขึ้นเป็นต้นนะครับ แล้วผมก็จะมีอีกรูปหนึ่งนะครับ เป็นรูปที่ผมอยากแชร์เหมือนกัน ซึ่งเป็นรูปที่อยู่ใน Twitter นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุตสาหกรรมประมงนะ fishing raft หรือว่าแพตกปลานั่นเองนะ ใน Home County ก็จะเห็นว่า fishing raft หรือว่าแพตกปลาเนี่ยก็จะมี base production method นะครับ ก็คือเป็น แหตกปลานั่นเองอวนตกปลาใช่ไหมซึ่งเราก็ผลิตได้ 45 หน่วยใช่ไหมผลิตปลาเนี่ยได้ 45 หน่วยต่อเลเวลก็ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีที่ใช้ในการปรับปรุงไออวนตกปลาเนี่ยแหละครับ ก็จะเห็นว่าเราจำเป็นต้องใช้ clipper clipper นี้ก็คือผมไปหาใน Google มานะ clipper เนี่ยเป็นประเภทเรือแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งภาษาไทยเขาเรียกว่าเรือปัตตาเลียน ซึ่งเป็นเรือใบที่ใช้ในช่วงศตวรรษที่ 19 ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้คำนี้หรือเปล่านะ แต่ก็จะเห็นว่าเราก็คือต้องใช้เรือใช่ไหมครับ 5 หน่วยต่อเลเวลในการตกปลา ซึ่งอันนี้จริงๆอ่ะมันเป็นการอัปเกรดสักตัวหนึ่งนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขากำลังอัปเกรดอะไรอยู่ ก็จะเห็นว่าถ้าเราอัปเกรดตัวนี้เสร็จอ่ะ เราต้องใช้ labor ก็คือคนงานเพิ่มขึ้น 4,000 คนใช่ไหม เราก็ต้องใช้ช่างซ่อมเรือเราก็ต้องใช้ช่างเครื่องด้วยอีก 400 คน เพื่อที่จะมาซ่อมเรือแหละผมเดาเพราะ clipper ก็คงจะต้องเป็นเรือไอน้ำนะหรือว่าอาจจะเป็นเครื่องจักรที่ใช้ในการยกหรือเคลื่อนย้ายปลาจากเรือ เพื่อทำการขนส่งไปที่ตลาดเป็นต้นนะ โอเคนะครับใน Dev Diary ตัวนี้ก็จบไปก่อนนะครับ เป็นไงบ้างครับ ก็น่าจะได้รับข้อมูลจนอิ่มหนำสำราญไปเลยนะครับ กับตัว Production Method นะ Dev Diary ตัวต่อไปเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงการเมืองกันแล้วนะครับ ซึ่งเราจะเริ่มต้นด้วยการเมืองในประเทศกันก่อนนะ อย่างที่ผมบอกใน Dev Diary ก่อนหน้านี้นะครับนะ ประชาชนแต่ละคนนะก็จะถูกจัดอยู่ในกลุ่ม interest group หรือว่ากลุ่มต่างๆ ไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นกลุ่มชาวนาหรือกลุ่มที่เคร่งศาสนาเป็นต้นนะ ซึ่งเราจะมาดูกันว่าในฐานะรัฐบาลเนี่ยเราจะมีปฏิสัมพันธ์หรือทำอะไรกับกลุ่มเหล่านี้ได้นะครับผม งั้นยังไงวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดวิดีโอก็อย่าลืมกด subscribe ทางช่อง GAPSTRACT ไว้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ